โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจะไป AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะอ่ามาพูดเกี่ยวกับในส่วนของตัวของสำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับว่ามือใหม่เนี่ยเราควรเลือกเล่นเซิร์ฟเนี่ยอย่างไงดีนะครับเล่นเซิร์ฟอะไรดี แล้วก็ตัวละครที่ควรปั้นแล้วไปได้ไกลๆยาวๆเนี่ยอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเลยนะครับเราควรเล่นตัวอะไรนะครับแล้วก็มี combo อะไรบ้างเนาะก็หลักๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยที่เลือกเล่นเนี่ยนะครับแล้วอาจจะงงว่าเฮ้ยเซิร์ฟไทยแม่งมีเป็นร้อยเซิร์ฟเลยว่ะเลือกเล่นอะไรดีเพราะว่าผมเห็นบางคนเนี่ยก็มาเล่นเซิร์ฟสองใช่ไหมครับพอมาเล่นเซิร์ฟสองแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมมันไม่มีนะครับเกมนี้เนี่ยทุกครั้งที่เปิดเซิร์ฟใหม่มันจะมีกิจกรรมเจ็ดวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดกาชาครบสี่ร้อยครั้งได้เลือกเศษตัวละครแปดสิบเศษเลยตัวอะไรก็ได้นะครับ เปิดในส่วนตัวของหีบครบ แปดพัน แต้มเนี่ยจะได้รับในส่วนตัวของคูปอง สองพัน แต้มแล้วก็หีบเลือกเศษตัวละครอะไรก็ได้แปดสิบเศษเหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมนี้ครับซึ่งกิจกรรมเนี้ยนะครับของผมเนี่ยมันเข้ามาในส่วนตัวของช่วงที่สองแล้วนะครับมันจะเหลือแค่กิจกรรมตัวของเปิดแอดหีบเนี่ย แปดพัน แต้มนะครับประมาณนี้แล้วก็นอกนั้นเนี่ยนะครับไอตัวเปิดกาชาเนี่ยเขาเอาออกไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะเล่นเซิร์ฟหลังๆเนี่ยนะครับก็คือไม่ใช่เซิร์ฟหลังๆสิเซิร์ฟแรกๆเนี่ยนะครับนะมันจะไม่มีกิจกรรมพวกนั้นเพื่อนๆเนี่ยจะไปได้ช้าๆมากๆเลยนะครับผมอ้างอิงจากไต้หวันเลยเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นไต้หวันอยู่ด้วย ไต้หวันเนี่ยนะครับสังเกตว่าผมเนี่ยเลือกเล่นเซิร์ฟสองไม่ใช่เพราะว่าผมแค่อยากเล่นนะผมแค่อยากมาส่องตัวละคร top เซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟครับว่าเฮ้ยตัวละครเซิร์ฟสองเนี่ยมันเล่นตัวอะไรบ้างแล้วมันแบบเฮ้ยมีตัวอะไรที่ค่อนข้างเก่งๆบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าพอผมมาเล่นเนี่ยสังเกตครับกิจกรรมเนี่ยมันไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอ้างอิงจากเซิร์ฟไทยเลยคือกิจกรรมเนี่ยเราจะไม่ได้เล่นอะไรเลยครับเหมือนเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเล่นใหม่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยแนะนำว่าไปเล่นในส่วนของเซิร์ฟใหม่ที่เปิดใหม่เลยจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตได้เร็วเพราะว่าทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยนะครับเราต้องเปิดกาชาอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อหาตัวละครไม่ว่าจะเป็นทั้งกาชาตรงนี้นะครับ หรือตัวหีบตรงนี้เนี่ยก็ตามใช่ไหมแล้วถ้าเป็นเซิร์ฟใหม่เนี่ยมันจะมีกิจกรรมเจ็ดวันครับที่อย่างที่ผมบอกเปิดกาชาสี่ร้อยครั้งเปิดหีบ แปดพัน แต้มเนี่ยจะได้พวกเศษเนี่ยแบบนี้เลยเราจะได้พวกเศษเนี่ยแบบตรงนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเปิดกาชาหรือว่าเปิดหีบเนี่ยมันจะได้ของรางวัลแบบนี้เลยไล่ลงมาแบบนี้เลยครับ เนี่ยมันจะได้พวกนี้ตั้งแปดสิบเศษอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นเซิร์ฟใหม่ครับคนที่แบบเฮ้ยอยากเล่นเซิร์ฟเก่าเนี่ยนะครับผมไม่แนะนำเลยเกมประเภทนี้เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะผ่านไปแต่ละ turn แบบอารมณ์ประมาณทุกๆเจ็ดวันแต่ละเซิร์ฟเนี่ยกิจกรรมจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นตอนแรกๆเนี่ยที่ผมเข้าวันที่แปดนะครับแล้วผมมีกิจกรรมไข่ตรงนี้อ่า แล้วเพื่อนๆบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยทำไมกิจกรรมไข่ผมมันยังไม่เข้านะครับเพราะว่ากิจกรรมไข่ตัวเนี้ยจะเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับแปดวันอ่าเพราะฉะนั้นเซิร์ฟเวอร์ที่ยังไม่ครบแปดวันเนี่ยจะไม่มีกิจกรรมนี้เพราะฉะนั้นกิจกรรมในแต่ละเซิร์ฟเนี่ยมันจะเป็นการปั่นแบบว่าเปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆทุกๆเจ็ดวัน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 จะมีกิจกรรมใหม่ขึ้นเรื่อยๆซึ่งเซิร์ฟเวอร์แต่ละเซิร์ฟก็จะไม่เหมือนกันมันจะเปลี่ยนผ่านกันยกเว้นกิจกรรมที่แบบว่าเขายัดเข้ามาทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยนะครับที่ผมแนะนำให้ปั้นเนี่ย ถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยก็คือเซตนี้ครับก็คือฮาร์ลีควินบวกกับตัวหนูน้อยหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดงไม่ต้องปั้นนะนะมันเป็นตัวสีส้มนะครับเราปั้นฮาร์ลีควินเนี่ยตัวเดียวเลยเพราะว่าผมเนี่ยลองปั้นฮาร์ลีควินมาแล้วนะสี่ดาวอ่ะห้าดาวส้มเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าผมเนี่ยเสียทรัพยากรไปในการปั้นลูฟี่นะครับหนึ่งดาวแดงลิงสองดาวแดงไอตัวแบทแมนหนึ่งดาวแดงเนี่ยผมเสียทรัพยากรค่อนค่อนข้างเยอะมากๆแล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย damage มันก็ไม่ได้แรงนี่หว่านะครับแต่ถ้าเราอ้างอิงจากเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยแทบจะทุกอย่างครับแม่งใช้ลิงอ่าใช้ตัวฮาร์ลีควินหมดเลยไอตัวเนี้ยคือฮาร์ลีควินในเซิร์ฟนี้ไม่ว่าจะเป็นการ พี วี พี อ่ะผมให้ดู พี วี พี แล้วกัน
如果对方有撑
การพี วี พี ของเขาเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ที่แบบว่าเอาตรงๆเหมือนเอาฮาร์ลีควินมานั่งตีกัน
人间烟火是哪一片？
อันนี้คือ พี วี พี ครับแม่งก็ใช้แต่ฮาร์ลีควินเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าฮาร์ลีควินเนี่ยไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยตายไม่ว่าฝ่ายเราหรือฝ่ายอีกฝ่ายเนี่ยตายครับ
哪一部？我没有看过人间烟火。也是网游的网游的吗？
มันจะฟื้นฟูเลือดนะครับตาม damage นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าในส่วนตัวของเลือดที่เกินมาจากที่มันเต็มแล้วเนี่ยจะแปรเปลี่ยนเป็นโล่พลังงานก็คือสีขาวซึ่ง
诸葛的话，呃，诸葛，
damage ของไอเนี่ยประมาณล้านล้านอ่ะดูแม่งซัดกันดิ
诸葛如果你要等主机的话，他有出那个
เหมือนเอาฮาร์ลีควินมาตีกันนะครับอย่างที่บอกชุบมาฮิวชุบมาฮิวตายเนี่ยฮาร์ลีควินได้โล่ได้โล่ได้โล่มันเหมือนเป็นการต่อยกันของแบบฮาร์ลีควินเนี่ยใน
高撑条，高撑条。
พี วี พี แล้วก็ในส่วนตัวของตอนที่แบบลงไอตัวพวกแบบว่าด่านอ่า
再上去啊，他的天赋才能
อ่าไอตัวหมาเทพเนี่ยนะครับ ด่านหมาเทพแป๊บนึงนะ
月饼呢？看一下大家几分？昨天最低分是小草，小草昨天最低分。
ด่านหมาเทพตรงไหนวะ เออเดี๋ยวผมหาให้ดูนะ
哎，又是星梦碎片，又是星梦碎片啊！尼罗二，它是海岛六的啊，暴击伤害。然后还有其他的，我看一下啊。
อ่าอันนี้ตีบอสครับอันนี้ตีบอสก็ใช้ฮาร์ลีควินนะประมาณนี้
如果我触发到的话，
แล้วก็ด่านหมาเทพเดี๋ยวผมให้ดูก่อนมันอยู่ไหนวะ
用诸葛他就是可以去扛那个伤害啊，二十趴几率。
ที่เขาสู้กับหมาเทพหนึ่งต่อสิบนะ
第四回合，
เอ๊ะอยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
靠埃及艳后可能会帮你复
อ่านี่ครับนี่ เนี่ยสังเกตครับอันนี้คือการสู้ที่แบบว่าสู้ในส่วนตัวของศึกเทพนะครับ
跟大家最后第八次的时候，
ซึ่งมันจะเป็นโหมดนี้ มันจะเป็นโหมดนี้ครับซึ่งโหมดนี้ได้ของรางวัลคือโคตรเยอะมากๆครับไอโหมดเนี้ยได้ของรางวัลเยอะมากนะครับก็คือศึกไอตัวพิทักษ์เทพสุนัขซึ่งอย่างที่บอกครับฮาร์ลีควินหนึ่งต่อสิบครับ
第八次的时候抽到三把的红色
อย่างที่บอกครับตีธรรมดาเป็นแนวเป็นแนวหน้าใช่ไหมตีธรรมดาแนวหน้า แล้วแถมตีแล้วแม่งได้เกราะ
都很夸张的。
แล้วถ้า awake skill อ่ะมันจะตีแล้ว ดูดพลังโจมตีอีกฝ่าย
I O S 目前没有，I O S 目前没有
หกเปอร์เซ็น ต์ซึ่งสูงสุดเนี่ยสามารถดูดได้
，I O S 目前没有，I O S 等他有的时候我再
สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก damage ของฮาร์ลีควินเองนะครับ และแม่ง damage ดอกละล้านล้านน่ะ
大家一只等 I O S 有的时候我再跟大家。
สภาพค รับ ใครคิดว่าเฮ้ยปั้นฮาร์ลีควินไม่คุ้มครับ มาดูครับ พี วี พี ลงหอ ไอตัวตีด่าน ไอตัวพิทักษ์สุนัขเทพนะครับ แล้วก็ลงบอสลงอะไรเนี่ย คือเรียกได้ว่าแม่งออาราว เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าปั้นตัวไหนคุ้มก็จัดตัวนี้เลยก็ได้ครับฮาร์ลีควินนะ แต่ว่าถ้าใครจะเน้นตีบอสเป็นหลักหลักๆเลย ก็ลูฟี่แต่ผมมองว่าฮาร์ลีควินเนี่ย
然后狗熊要目前等他两百二十关，两百两百二十关的时候先来
มันลงอย่างอื่นได้มากกว่าลูฟี่ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เป็นตัวแรกเลยแล้วกันนะครับของเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่
有没有红神机？出个红
นะหลักๆก็คือจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอเวลาไปปั้นฮาร์ลีควินก่อนเนาะแต่ว่าอาจจะต้องรออีกประมาณ สาม วัน เพราะว่ากิจกรรมเปิดกาชามันยังไม่เข้าไง ผมรอเปิดกาชาทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดไปตอนนี้เนี่ย เราเสียของครับ ต้องรอแบบให้ให้มันแบบว่าเฮ้ยมีกาชามาให้เราเปิดแล้วก็ได้ของเนี่ยมันถึงคุ้มกว่าเนาะก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ